งดงามสวยหรูแพนเค้กควงสารวัตรหมีสวมชุดไทยกราบสักการะพระแก้วมรกต ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวที่เตรียมจะเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรล่าสุดเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตเจ้าตัวได้ควงหวานใจว่าที่เจ้าบ่าวสารวัตรหมีพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์แต่งชุดไทยสวยสง่ากราบสักการะพระแก้วมรกตและทำบุญในวันคล้ายวันเกิดอายุเข้าสู่ สามสิบสี่ ปีที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม งานนี้สาวแพนเค้กสมความเป็นกุลสตรีไทยกับชุดไทยสวยหรูสุดงดงามพร้อมโพสต์ภาพแห่งความประทับใจนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่ากราบสักการะองค์พระแก้วมรกตขอบพระคุณครูบิ๊กนะคะสำหรับชุดไทยงดงามผ้าเข้มค่ะผ้ายกเงินยกทองลายริ้วสบายลายดอกไม้ปักดิ้นเลื่อมทองไหมสีสีชมพูเขียวน่ารักแบบที่แพนชอบเลยค่ะ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์ชื่นชมความสวยพร้อมอวยพรวันเกิดให้กับสาวแพนเค้กกันอย่างล้นหลามค่ะ